ต่อจากนั้นนะครับคุณผู้ชมในเวลา 15:30 น.ของวันเดียวกันนั้น พุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศนะครับได้พร้อมใจกันมาถวายการต้อนรับแด่คณะพระธรรมยาตราจำนวน 1,139 รูป ในโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่ง ณ คลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับอนุสรณ์สถานลำดับที่ 2 สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยธรรมยาตราจากวัดทรงขนองถึงคลองบางนางแท่น รวมระยะทางกว่า 4.17 กิโลเมตร ตลอดเส้นทางที่พระธรรมยาตราได้ก้าวย่างนะครับ ทั้งมองกลางและก็มองทาง มีพุทธศาสนิกชนนะครับได้ถวายการต้อนรับด้วยการโปรยกลีบดอกไม้ประนมมือส่งเสียงสาธุการตลอดเส้นทางด้วยความปลื้มปีติใจในบุญ ซึ่งการมาร่วมกันถวายการต้อนรับคณะพระธรรมยาตราในครั้งนี้ นับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของการที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ เพราะนอกจากจะได้แสดงออกนะครับถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อยอดมหาปูชนียาจารย์แล้ว ได้เห็นภาพอันงดงามของพุทธบริษัทที่มาร่วมกันประกอบปุญญกริยาถวายเป็นพุทธบูชาและมานึกถึงมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วย ดังนั้นภาพแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาจึงบังเกิดขึ้นครับ นับเป็นภาพการเห็นอันประเสริฐที่ก่อเกิดที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ของพวกเราทุกๆคน ที่สำคัญการต้อนรับคณะพระธรรมยาตราในปีนี้ครับ ได้เห็นชาวบ้านในพื้นที่ที่ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยร่วมต้อนรับพระธรรมยาตรา โดยหลายท่านก็ได้กล่าวว่าอาศัยอยู่แถวคลองบางนางแท่นนี้มาเป็น10 ปี อายุก็หลายสิบปีแล้ว ก็เพิ่งจะเคยเห็นพระจำนวนนับพันรูปเป็นครั้งแรก บางท่านนะครับก็เพิ่งได้ทราบข่าวจากการที่พระคุณเจ้านะครับท่านเดินบิณฑบาตในตอนเช้าในหมู่บ้าน ว่าจะมีพระภิกษุธรรมยาตรา เดินจาริกนะครับธรรมยาตรามาถึงณสถานที่แห่งนี้ ก็มาร่วมกันต้อนรับด้วยความปีติใจ ในช่วงนี้ครับเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของสาธุชนที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมในการถวายการต้อนรับคณะพระธรรมยาตรา 1,139 รูปกันครับ
วันนี้ปลาบปลื้มมาก โดยเฉพาะเห็น ญาติโยมได้มีส่วนร่วมในการที่มาร่วมต้อนรับพระธรรมยาตราในครั้งนี้ ก็ได้ยินเสียงสาธุสาธุก็ มีความปลาบปลื้มมาก ก็คิดว่ากิจกรรมของวัดพระธรรมกายก็เป็นกิจกรรมที่ น่าสนใจนะฮะ นอกจากจะเป็นการช่วยส่งเสริมพระพุทธศาสนา ก็ ทำให้คนหันกลับมาให้ความสนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนา มีส่วนทำให้เรารู้สึกว่าได้รำลึกถึงบุญนะฮะ ก็จะมีส่วนกระตุ้นชาวพุทธ เพราะผมเห็น กลุ่มชาวบ้านสองข้างทางที่ พระธรรมยาตราเดินผ่านก็มีชาวบ้านได้ออกมาร่วมสนับสนุนโครงการนี้เยอะ ก็คิดว่า ถ้ามีจัดเป็นประจำทุกปีทุกคนก็คงจะเฝ้ารอเพราะว่างานใหญ่ๆบุญใหญ่ๆแบบนี้ มันเกิดขึ้นค่อนข้างยากมากครับก็อยากจะให้ ทางวัดพระธรรมกายจัดโครงการอย่างนี้ทุกปีครับ มีโอกาสที่จะ ได้ให้ชาวพุทธของเราได้ตื่นตัว ได้ออกมาร่วมต้อนรับคณะธรรมยาตราก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตครับ
ปลื้มมากเลยครับตั้งแต่ คือต้อนรับตั้งแต่ปีหนึ่งอะครับปีหนึ่งก็คือกุหลาบอะครับเพื่อนชวนมาครั้งแรกก็ ไม่แอนตี้วัดเนาะครั้งแรกก็ไม่ยอมเข้าวัด เพื่อนคืออาภรณ์นะครับเขาคนชวนเข้าวัดชวนนานมากประมาณ2 ปีกว่าจะเข้าวัดได้ก็คือว่าจากที่เรา แอนตี้วัดเนาะว่าฟังข่าวอะข่าวบอกว่าข่าวทางลบเราก็แอนตี้วัดเพราะว่าเรามาเจอความจริงแล้วมันไม่ใช่ ก็เพื่อนชวนมาวัดครั้งแรกก็ เอ๊ะไม่เห็นมีใครมาบอกบุญให้เราเสียเงินเลยเนาะมีเขาบอกว่า เข้าวัดธรรมกายจะเสียเงินเสียเงินใช่ไหมเรามาจนพิธีเสร็จ บาทเดียวยังไม่เสียเลยครับอย่าว่าบาทเลยสตังค์แดงเดียวยังไม่มีใครมาบอกบุญเนี่ยครับผมก็เลยเอ๊ะทำไมไม่เหมือนก็ตั้งแต่นั้นมาก็เข้าวัดมาพิสูจน์กับวัดธรรมกายมาตลอดจากที่สัมผัสแล้ว มาแล้ว วัดธรรมกาย ไม่ได้บอกบุญด้วยทรัพย์แต่บอกบุญด้วยการกระทำ ระเบียบสะอาดเรียบร้อยวัดธรรมกายเป็นอย่างนั้นผมจึงชอบ เลยปลื้มมาและคำสั่งสอนของหลวงพ่อให้แต่ความดีสร้างคนให้เป็นคนดีสร้างพระให้เป็นพระแท้เนี่ยครับนี่คือความรู้สึกที่จริงๆหลวงพ่อไม่ได้ ไม่เหมือนกับคำที่ รู้ข่าวมาไงพอเรามาสัมผัส ไม่ตรงกับทางนอก จึงอยากจะเรียนเชิญนะครับผู้ที่ยัง คิดแอนตี้เหมือนผมเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนะเอาเมื่อก่อนแล้วตอนนี้มาสัมผัสนะครับความแอนตี้ของผมไม่มีแล้วกับวัดธรรมกายผมถวายชีวิตถวายกายแล้วก็บวชมากับหลวงพ่อตั้งแต่ปี57ตั้งแต่นั้นมาผมบวชทุกปีทุกปีทุกปีถวายบุญกับหลวงพ่อมาตลอดที่ผมบวชกับโครงการธรรมยาตรานี่ผมบวช3 ครั้งนะครับตั้งแต่ปี8ปี9ปี10เนี่ยผมปลื้มมากจากการที่เราเห็นนะครับเห็นภาพจากที่พระธุดงค์ท่านเดินท่านปฏิบัติจริง นะครับท่านยังไงท่านสำรวมผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนว่าทำให้ผมปลาบปลื้มไงนี่ปลาบปลื้มตรงนี้ปลื้มจริงๆ
วันนี้ปลาปลื้มใจมากค่ะที่ได้มาต้อนรับพระธรรมยาตรานะคะ ซึ่งก็เคยมาต้อนรับ ตั้งแต่รุ่นโปรยกีบกุหลาบรุ่นแรกนะคะ ก็จะตามติด เช็คอินทั้ง 7 สถานที่เลยนะคะปลื้มใจมาก แล้วก็เหมือนกับว่าเราเป็นผู้มีบุญมากอ่ะได้บุญมากๆ อยากให้คนที่ไม่เคยมานะคะ ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ แล้วจะปลื้มใจขนลุกหมดเลย <laughs> ดีใจมากๆที่ได้มาแล้วก็มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ครั้งแรกมีกัลยาณมิตรชักชวนมาค่ะ แล้วก็ประทับใจในครั้งแรกแล้ว แล้วพอมีครั้งที่สองพอเราทราบข่าวว่าทางวัดจะมีการจัด รับพระธรรมยาตราเราก็มีความปลื้มปิติมากค่ะ มีความรู้สึกว่าเราจะต้องมา ร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ได้ เพราะว่าในสิ่งที่เราได้เคยทำมาเมื่อครั้งแรกส่งผลกับชีวิตของเราในทางที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราศรัทธาในพระพุทธศาสนาในหลักคำสอนขององค์หลวงปู่ท่านอะไรเงี้ยเราก็ปฏิบัติตามท่านมาโดยตลอด ก็เป็นสิ่งที่ เป็นธรรมที่จับต้องได้เป็นสิ่งที่เป็นความจริงอะค่ะ อิ่มบุญสุขใจยังไงบอกไม่ถูกอะค่ะ คือเหมือนเราได้มาร่วมพิธีกรรมสำคัญในการเริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นชีวิต เป็นการสร้างสิ่งดีๆ ในการที่จะดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโครงการที่ดีนะคะ เป็นการรวมพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาทุกท่าน
เลยนะครับแนวคำเพลงทั้งสองฝั่งโดยรอบนะครับ
ให้มาทำความดีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
จะไม่มีพวกเราอยู่เนาะ แนวคำเพลงให้เข้าพื้นที่ทั้งหมดเล็ก
ที่ทุกคนสามารถทำได้เป็นเรื่องที่ดี อยากให้มีทุกปีค่ะ ก็จะมาทุกปี
ช่วยกันนับหน่อยนะ
ค่ะ